สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Dream Honda Dream Super Cub นะฮะ เดิมๆนะฮะ เออ ไม่ได้เดิมๆนะฮะ บอกว่าท่อเดิมไม่ใส่ท่อผ่านฮะครับ ผมจะไล่ไปนะครับ นะครับ ไฟหรี่สีฟ้านะฮะ แล้วก็ฟูมินต่ำนะฮะ ชุดหน้ายังไม่เปลี่ยนนะฮะ ยังไม่มีงบ แล้วก็ โล โลอะไรวะ รุ่นอะไรวะ เนี่ยฮะ ใครบอกรู้ด้วยนะฮะ ไม่รู้นะ อันนี้เดิมๆหมดนะ ยังไม่แต่งเครื่องอะไรนะ อันนี้เพิ่งจะไปทำเมื่อเช้านี่เอง โล แล้วก็นี่ฝาครอบท่อนะฮะ ซื้อมาสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็นี่แถม ซื้อเยอะอะ แล้วก็นี่ กันตก แปดร้อยเก้าสิบ นี่ ครับ แล้วก็นี่ เท่าไหร่วะ สองร้อยเก้าสิบ ขาเกียร์ แล้วก็นี่ขาตั้งคู่ เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ ห้าร้อย ห้าร้อยห้า ห้าร้อยเก้าสิบ ครับ มาดูนะฮะ ไฟ นะฮะ ไฟสีฟ้านะฮะ ท่อเดิมนะฮะ ไม่ได้แต่งเครื่องอะไร ครับ F Chromium นะ ขอจบการรีวิวดรีมซุปเปอร์คัพ เพียงเท่านี้นะฮะ